ในช่วงนี้ครับเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาฝุ่นครับที่ทาง บี เค พี และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ครับได้ร่วมมือกันกับภาครัฐและคู่ค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ภาคเหนือเดินหน้าภารกิจพิชิตหมอกควันเพื่อเป็นต้นแบบในแนวทางการแก้ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ตลอดจนห่วงโซ่อุปทานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยใช้ระบบตรวจสอบย้อนกลับและภาพถ่ายดาวเทียมติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งในวาระเร่งด่วนของประเทศที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญในการหาแนวทางจัดการ รวมถึงบริษัทกรุงเทพโปรดิวซ์จำกัดมหาชน หรือ บี เค พี ผู้จัดหาวัตถุดิบอาหารสัตว์แก่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ ยกระดับการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน โดยใช้โมเดล Public Private Partnership สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการในท้องถิ่น ดำเนินการเชิงรุกเพื่อจัดการปัญหาตลอดห่วงโซ่อุปทาน ผ่านระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และเทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมตรวจจุดเผา เป็นต้นแบบของอุตสาหกรรมที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนข้อมูลจากจิสด้าชี้ให้เห็นว่าช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดปัญหาหมอกควันในภาคเหนือ พบจุดความร้อนสะสมรวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น จุด ร้อยละ เจ็ดสิบ เป็นจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่า ร้อยละ ยี่สิบหก พบในพื้นที่เกษตรกรรม
เกษตรกรเนี่ยเวลาเขาเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับเขาก็จะเผาเลยเพราะว่าเหมือนจะเริ่มฤดูกาลใหม่มันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดครับหลักๆก็คือเขาต้องการจัดการให้เร็วที่สุดมันจะมีพื้นที่ราบสูงที่ที่ไม่สามารถไถกลบได้ก็คือเขาจะเลือกเผา
บี เค พี ในฐานะผู้นำอุตสาหกรรมเกษตร เป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่นำระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาช่วยแก้ปัญหานี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามแนวทางไม่เขาไม่เผาเราซื้อ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าการจัดหาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาจากแหล่งที่ไม่บุกรุกป่า และใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียม ตรวจสอบจุดเผาแปลง โดยให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับเกษตรกรหยุดเผาตอซังในปีนี้ บี เค พี ต่อยอดความร่วมมือกับคู่ค้าในห่วงโซ่อุปทานข้าวโพดของ ซี พี ผนึกพลังจังหวัดเชียงใหม่ ภาครัฐ และคู่ค้าผู้รวบรวมผลผลิต เปิดตัวโครงการ Partner to Green คู่ค้าข้าวโพดพันธมิตร พิชิตหมอกควัน นำร่องเขตภาคเหนือ สนับสนุนคู่ค้าผู้รวบรวมและจัดหาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เครือข่าย หยุดเผาตอซังในแปลงข้าวโพด เพื่อร่วมลดปัญหาฝุ่นละอองการแบ่งปันข้อมูลจากระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และข้อมูลจุดความร้อนจากภาพถ่ายดาวเทียมให้กับคู่ค้า สามารถติดตามการเผาแปลงของเกษตรกร จะเป็นจุดเริ่มต้นของมาตรการกำกับดูแลห่วงโซ่อุปทานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทั้งผู้ปลูก ผู้ขาย และผู้รับซื้อ ได้มีส่วนร่วมแก้ปัญหาฝุ่นอย่างยั่งยืน
มีมีการรณรงค์ขอความร่วมมือกับเกษตรกร ให้ลดการเผาตอซังครับผมอย่างร้านผมเนี่ยจะส่วนมากจะรับซื้อกับ เกษตรกรที่ไม่ไม่เผาตอซัง
การอบรมเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ประกอบการที่ต้องซื้อข้าวโพดจากผู้ผลิตโดยตรงอย่างเงี้ยเราก็รู้ละว่าปัญหามันมีอะไรมันสามารถแก้ปัญหาด้วยได้ยังไงบ้างเพราะยังไงเนี่ยเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนในการใช้ชีวิตของชุมชนด้วยเพราะว่าเขาทำการเกษตรแต่เขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นเหมือนกันค่ะ
ด้านเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในแม่แจ่มเล่าว่าการไถกลบตอซังแทนการเผานอกจากจะไม่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศยังช่วยเพิ่มปุ๋ยให้ดินและช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย
ไม่มีการเผาตอซังค่ะ เกษตรกรจะ ไถกบไถ ตอซังข้าวโพด ให้เป็นปุ๋ยพืชสดค่ะแต่ก่อนนี่จะเสียค่าใช้จ่าย เยอะแต่ตอนมาไถกบเป็นปุ๋ยพืชสดก็ใช้ปริมาณปุ๋ยลดลงค่ะเกษตรกรจะพรวนหลายๆรอบค่ะ สองสามรอบค่ะจนละเอียดแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เป็นการปลูกนาข้าวต่อไปค่ะได้ผลดีค่ะแถวบ้านนี่ทำเหมือนกันหมดขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะเปลี่ยนจากการเผามาเป็นการไถกบฟางข้าวโพดให้เป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ
โครงการ Partner to Green คู่ค้าข้าวโพดพันธมิตรพิชิตหมอกควันเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของเครือ ซี พี ซี พี เอฟ ในการสร้างความร่วมมือระหว่างคู่ค้าของบริษัทเพื่อร่วมจัดการกับปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นำร่องในภาคเหนือพร้อมเชิญชวนคู่ค้าผู้รวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และเกษตรกรช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสการเผาแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่แอป For Farm หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เอฟ เวิลด์ไวด์ ดอท คอม เพื่อร่วมการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนไปด้วยกัน